สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีแผนไปเที่ยวกาญจนบุรีกันค่ะ วันนี้ก็มีสมาชิกไปด้วยกันทั้งหมดเอ่อเก้าคนรวมเรานะคะ แล้วก็มีใครบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่คือคุณต้นนะคะขึ้นไอจี
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็คุณพาวค่ะขึ้นไอจี วันนี้ไปไหนคะ
เดี๋ยวพบกับเรานะคะในคลิปนี้จะเจอกันเยอะแน่นอน
เอ
มีผัวแล้วครับมี
อ
ติดตามค่ะ
ผัวแล้ว มีผัวแล้วครับ
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
โอเคเดี๋ยวกูแท็กการไป นี่นะคะก็สมาชิกอีกคนของเรา
สวัสดีค่ะ
ขึ้นไอจีปิ้ง
ปิ้ง
ขึ้นไอจีปิ้ง
อะไรครับเนี่ย
ขึ้นไอจี
วันนี้เขาหล่อนะคะ คนเนี้ย
ขึ้นไอจี
อ๋อนิดนึงครับ
ทำไมไม่ปรับแสงอะลูก
ปิ้ง เอามันมันโอ้ยโอ้ยใกล้ไปไหมอะ
มีมีคนมีคนมีมังกรมาด้วย
ค่ะแล้วก็กำลังจะออกเดินทางไปการแล้วค่ะ Let's go
เจอกันค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่แมคโครนะคะกำลังมาซื้อของค่ะ
ทำไมต้องมีเสียงแตกด้วยอ่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาซื้อของเข้าที่พักกันเพราะว่าคืนนี้เมนูเราก็คือบาร์บีคิวนะคะ
อืมรอดูกันได้เลยค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ ระวังกล้องสั่นนะคะถึงยี่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ เพราะว่าไปซื้อของมาจากแมคโครแล้วก็มาที่มันเบอรี่เมโลมั้งน่าใช่มันเป็นร้านคาเฟ่นะคะ
เราเราแวะปั๊มแล้วเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ก็คือแวะปั๊มอ่ะ ไม่กินข้าวก่อนแวะปั๊ม ไม่เราเราแวะ จริงจริงมึงโกง
นี่นะคะเราก็จะ มีขอตั้งชื่อทีว่าเพื่อนไม่จริงนะคะ มันก็จะมีที่มามาจาก
เป็นคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไป กว่านี้
คิมิโนโตะคิมิโนโตะ
คือว่าที่นี่เขาเป็นคาเฟ่แบบว่าสวยมากเลยนะคะทุกคน คือแบบมันร่มรื่นมากเลยอะใช่ไหม
จริง
ดูทุก
โอ้เต็มเลยอะคิมิโนโตะ สถาปัตยกรรมนี้สถาปัตยกรรมนี้ครับก็คือ สถาปัตยกรรมอะไรไม่รู้ผมลืมไปหมดแล้ว ต้องให้อาจารย์มาดูนะครับผมว่ามันเป็นการลิงก์
อ่า
ระหว่าง สถาปัตยกรรมของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อ๋อครับ
ยังไงลองถามศาสตราจารย์แบงค์ครับ จากออกฟอร์ด มีของกินไหม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดถ้ำภูงาภูวาภูอะไรนะภูว่าค่ะ
ใช่ครับผู้ว่าครับ
น่าไม่น่าเชื่อถือที่สุด
ผู้ว่าราชการครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปถ้ำช่วยเด็กสิบสามคน
อ๋อ จบแล้วจบแล้วนานหลายปีแล้วค่ะบาปกรรมนะมึง
อ๋อจบแล้ว
เมื่อกี้วัดถ้ำผุว่า นะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปสวน
แล้วแล้วผู้ว่าว่าไงบ้างครับ
ผู้ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรทุยไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่น้ำตกไซโยกน้อยแล้วค่ะทุกคน
ไม่มีของกิน
โอ้ย มึงชนกูทำ นี่นะคะ อยู่กับป้าหัวเทาคนหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้ามีอายุกว่าร้อย
เสียงแม่งเหมือนเสียงแม่งอย่างได้อะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ถ่ายรูปหมู่ที่น้ำตกไซโยกนะครับ ใครชูมือได้รับสามคะแนน
กูชูสามนิ้ว
กูสองมือด้วย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาทำทัวร์ที่พักกัน เอาเลยค่ะคุณปิ่นคุณปิ่นจะพาทัวร์ค่ะ
แรกกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยอย่าบังค่ะ
อ่ะค่ะไปค่ะ
ห้องแรกนะคะเป็นห้องนอนแบบเอ่อสองเตียง
สี่คน
เออสี่คน
พาพาไปดูวิวพาไปดูวิวค่ะ
จะมีแบบ
อ่า
จะมีทั้งหมดสองห้องนะคะ แล้วก็มีแบบเตียงเดี่ยวอีกห้องหนึ่งเป็นแบบ
อ่า
เตียงแบบ big size
มันยังไงคะมันยังไงไหนดูสิ
เป็นเตียงแบบ king size
ว้า วนี่ก็คือแบบรับโหแดดตามากเลยค่ะ
ต้องแสบตานะคะเนี่ย
ปิดให้ด้วยค่ะเดี๋ยวร้อน
ชั้นบนกัน
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเดินแบบขึ้นคอนโด
เออขึ้นชั้นสองกันแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
อ่า
บอกกันเลยนะคะว่าที่นี่มีทั้งหมดสามชั้นกันเลย
โอ้สุดยอด
น่ารักมากชั้นเนี้ยเป็นแบบตรงนี้นะคะ เป็นโซนนั่งเล่น
อ่าไหนโซนนั่งเล่น
อันนี้เป็น เอ่อ สระน้ำแบบเล็กๆขนาดย่อมแช่เล่นๆขำๆอ่ะแล้วก็มาดูโซนนี้ดีกว่า
ค่ะไปค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ มีแอร์เอยใด เชิญค่ะ
ค่ะ อุ้ยเจอใครคะเนี่ยคุณปิ่นแนะนำค่ะคุณปิ่น
คนนี้นะคะ ชื่อจิมมี่ค่ะเป็นเอ่อคนขับรถ
ค่ะ โอเคค่ะจ้างมาเหรอคะ
อะไรนะ
จ้าง
ไม่จ้างมาค่ะเออคือ
คุณคุณลอกนะคะ คุณลอก
มาฟรีค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้นะคะคือแอร์เย็นมาก
เออครับ
เย็นมากไอพอมันถ่ายอะไรตั้งนาน ดึงค่ะดึงเออเออดึง
อ่ะ
แล้วมาออกทางนี้กันดีกว่า
อ่ะค่ะ วันนี้เป็นอะไรคะคุณปิ่น
ตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำ
ไม่มีอะไรขายขำและ
อ่า อุ๊ย
และและชั้นสามนะคะ
ค่ะไปค่ะอุ๊ยมีชั้นสามอีกเหรอคะเนี่ย
ใช่มีสามชั้นเลยทีเดียว
โอ้โหสุดยอด
คุณไม่ได้ฟังที่ดิฉันพูดตั้งแต่แรก ออกกันเลยนะคะว่าที่นี่มีทั้งหมดสามชั้นกันเลย
โอ้โห
สามชั้น
โอ้โห ขอโทษค่ะ
อันนี้นะคะเป็นโดรนของคนขับรถ
โอ้โห คนขับรถที่มีโดรนเป็นของตัวเองเลยนะคะเนี่ย
คุณประพัฒน์จิมมี่ ยังไงล่ะ
อ่า
และนี่นะคะก็คือ
อู้ตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ
สามสี่หนึ่งไซโยกค่ะ
นี่นะคะบาร์บีคิวของเรา เชฟต้นเป็นไงคะ
ร้อนครับช่วงนี้
เชฟต้นคนเก่งวันนี้นะคะสุดยอดมากค่ะ
ร้อนครับ
มือคือวิวดีมาก
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอะ
แบบ
ออกไปดิ ค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็
เอ็มจีไปแต่งหน้ามาแล้วครับ
ทำไมคะ เอ็ม ซี เป็นยังไงคะอธิบาย
เอ็มจีกำลังหน้าแดงเลยครับไปแต่งหน้า
เป็นไงคะ
เราก็
มา
ก็อยู่งั้นนะคะคิดไม่ออก
ไอ้โจ้
กลับมา
หมดข้าวหมดแก้ว
นี่นะคะสามีและภรรยาของเขา
จิ้มดีๆจิ้มโดนดำก็เจ๊งเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
ทีมน้ำเงินค่ะ
ในนี้
สามคำ
หมอนข้าง
ที่ไม่ใช่
<laughs> ดูดิ
ที่ไม่ได้อยู่ในทะเล
จริงจังมากแมงมุม
สามคำ
แมงมุม
สามคำ
อ้าวชน
เย้
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยหัวกูไอ้แม่
ผมอยู่กับเชฟเชฟจิมครับ
เชฟจากโรงเรียนห้าโรงเรียน <laughs> จากโรงแรมห้าดาวนะคะเนี่ย
รู้จักเราเราเราตองเบลอเบลอไหมครับ
อะค่ะรู้จักค่ะทำ
ตอนนี้มีแต่เบลอเบลอครับ
อ่ะ
แรมซี่ไหมคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นยังไงคะเนี่ยโอ้โห
ผมผมจบมาจากกอดองเบอร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเบลอเบลอเลยครับ เพราะว่าไม่ได้นอนนะครับ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นแผนกบาริสต้ากาแฟนะคะ
ผู้ชมให้ใส่ไปโซนะ
แล้วก็
โอ้แสง
แล้วแบบคนก็เหมือนเป็นเน้นด่าแล้วเหมือนคนก็ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมพร้อมกำลังจะกลับแล้วค่ะ ใช่ไหมคุณพลอยพลอย
ใช่ค่ะทุกคนรีแพนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆตอนแรก ทุกคนเงียบๆก่อน ทุกคนเงียบๆก่อนมึงกูด่า
ไม่นะ เฮ้ยพวกมึงอย่าเสียงดังดิ
ตอนนี้นะคะคือว่าแพนเราอ่ะจะไปน้ำตกเอราวัณใช่ไหม
ใช่
แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะบอกว่า เออเรา plan ออกจากที่พักตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่ง แต่ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะสิบเอ็ดโมงแล้ว แล้วก็เหมือนว่าจะไม่ได้ไปน้ำตก
ทำไมมีลิงอยู่ในห้องคะ
เล่นด้วย เห็นกระโดดด้วยไหวจริงๆเอาอีกแล้ว
โอ้ ไปอาบน้ำหรือยัง
อนาจารมาอีกแล้ว นี่นะคะเราก็มีสมาชิกที่นอนในห้อง
อาบนี่ไปเข้าไปอาบในนี้ไป
อีกคนหนึ่งนะคะ อีแบงค์หันหน้าไป นี่นะคะ เมื่อคืนเรานอนกันสี่คนนะคะ มีแบงค์ มีพลอย แล้วก็มีต้น ต้นเอาหัวมา
ต้นต้นหัวเป็นไรอ่ะ
หัวเป็น
นั่งนี่ ที่พักเขาดีมากเลยค่ะทุกคน
แต่เธอดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนโดนในที่รองผม
อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกา นี่นะคะ
ไปเล่นกันมา
อืม ไอ้แบงค์
เสียเสียไปอาบน้ำ
เสีย
เป็นพระไงพระ
อาบน้ำ
เฮ้ย ผัวเมียตีกันไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่นะคะ คู่ battle ระหว่างพิมมาตาและแบงค์แบงค์
โอ้ยอย่างเงี้ยนี่นะคะ เราก็ไม่ได้ไปไหนแล้วทีเพราะเราไม่ปัญญาอ่อนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ต้น I need some help
What?
มาสาดจี้นะ
เรายัง
ให้หน่อย
เรายังไม่ได้ไปให้ผู้ชมดูห้องอีกสองห้องเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อน
เอว
คิดว่า
โสด
ไม่น่า
โสดนะคะ เมียเพิ่งทิ้งค่ะ เอลดีขนาดนี้ไม่สนใจหรอคะ ไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ รอดูนะคะบ๊ายบายก่อนคุณพาว ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะที่เจียไต่ฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะคือของฝากเออเธอโซมไล่เขาหรอเต้หัวค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดกาญจนบุรีนะคะเรากำลังกำลังจะไปให้อาหารยีราฟ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ขอเล่นบ้างอยากเล่นกับยีราฟอ่ะ
พิมอยากเล่นกับยีราฟอ่ะ
ไม่ได้กูไม่แดง ช่วยกู ช่วยกูด้วย อย่าฟ้อง อย่าฟ้องแม่
กินดีๆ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 
กูอย่าฟ้องแม่
กินดีๆกินดีๆ
เรียนกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแจ้งออกไป
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านข้าวคีรีมันตาค่ะไหนดำเนินรายการดิ
แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่
ดำเนินรายการดิ เอ็ม ซี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่คีรีมันตา
ค่ะมันเป็นอะไรคะ เอ็ม ซี
อ่าที่นี่เป็นร้านอาหารนะคะ ก็ ร้านที่ นึกสคริปต์ไม่ออกไม่ได้เตรียมสคริปต์มา เต่าน่ารัก เออเฮียน่ารักอ่ะ
ค่ะทุกคนทริปการก็จบลงไปแล้วนะคะ คือแบบว่า เออแดดร้อนมาก หวังว่าเราจะมีทริปหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราติดตามกันค่ะ เย้เออคือว่า คือว่าต้องมาปิดคลิปบนที่นอนอีกแล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก ไม่มีกระจิตกระใจจะอื้อหือถ่ายเพื่อนตอนแยกย้ายกันกลับ ใช่แต่ครูก็แยกย้ายกันกลับบ้าน นั่นแหละค่ะ จบแล้วค่ะ บาย